สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาใส่โช้คฝาท้ายกระบะกันนะครับ นี่ก็จะเป็นตอนแรกก่อนยังไม่ได้ใส่นะครับ แล้วก็ต้องประคองนะครับ เวลาปล่อย จึงจะต้องหนักมากเนี่ยครับ เวลาประคองลงนี่ เดี๋ยวมาดูวิธีการใส่ครับเราก็นี่ครับจะเป็นจุดที่เราถอดจุดแรกนะครับ แล้วก็ ถอดน็อตตรงนี้ออกครับ ใช้เป็นประแจดาวนะครับ ก็ค่อยๆถอดออกมาครับ ก็จะมีสนิมเยอะหน่อยครับ เพราะว่าไม่ได้ถอดนาน จากนั้นเราก็จะใส่อุปกรณ์ที่เขาให้มานะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็วางวัชชื่อจากด้านในครับ นี่ครับใส่เข้าไปแบบนี้เลย ก็ ต้องให้ไอตัวหูสลิงนะครับ ขึ้นมาบนช่องว่างนะครับ เพื่อให้มันทำการ คลายตัวหรือห้อยตัวได้นะครับ เพราะว่าเวลาพับมันก็จะ มีการ หมุนตลอดเวลานะครับ เราก็จะใช้เป็นปากตายนะครับ เบอร์ 17ขันเข้าไปให้แน่นนะครับ นี่ขันเข้าไปเลยครับขันให้แน่นนะครับ นี่ครับตอนแรกจะได้ประมาณนี้นะครับ หน้าตาก็เอาขึ้นมาครับไปบนช่องพื้นที่ว่าง ที่มันให้มาครับ จากนั้นต่อไปเราก็ใช้ นาเชตครับต่อเข้าไปใช้ดาวเหมือนกันครับขัน น็อตตัวในครับ แล้วก็จากนั้นก็จะเอา แผ่นเหล็กนะครับ ระดับแผ่นเหล็กที่เขาให้มานะครับกับน็อตที่เขาให้มาใส่ เพื่อใส่หูโช้คนะครับ ด้านล่างก่อนครับ ก็ทีนี้เขาจะเป็นประแจ หัวหกเหลี่ยมขันเข้าไปให้แน่น เดี๋ยวก็ใส่หัวโช้คด้านหน้านะครับ ตอนดึงขึ้นก็จะหนักๆหน่อยครับ เพราะว่ามัน หนืดนะครับ นี่ ส่วนตอนใส่นะครับ ให้หัวโช้คด้านบนนะครับ ให้รูออกมาข้างนอกนะครับ ตอนนี้ผมใส่ผิดครับ ผมใส่รูเข้าไปข้างในเพราะว่าเวลาพับมันก็จะติด เนี่ยมาดูตรงนี้ครับ ต่อไปก็จะเป็นการใส่ตัวล็อกนะครับ ก็ใช้แรงนิ้วก็ไม่พอครับ ต้องใช้เป็นตัว หาอะไรมาดันอ่ะนี่ผมใช้เป็นกระบอกต่อกับไขควงดันเข้าไป นี่ครับก็จะได้ประมาณนี้เลยครับ นี่ จากนั้นก็เอาอีกตัวนะครับ ไป ล็อกหูโช้คด้านบนนะครับ ล็อกหัวโช้คด้านบนนี่ตอนนี้ผมใส่ผิดนะครับต้องเอาหัวโช้คด้านบนหันออกมาข้างนอกนะครับ อันนี้ผมใส่ผิดครับก็ใครจะทำตามก็ไปแก้กันนะครับ นี่อันนี้ถ้าใครจะง่ายหน่อยครับ ดันเข้าไปได้เลยนี่ครับ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ครับ ทางขวาแล้วก็ซ้ายเลยนะครับ นี่ มาดูกันครับว่าหลังจากใส่ไปแล้วมันจะเป็นยังไงนะ จะช่วยผ่อนแรงตอนเราปล่อยลงมาได้ไหม นี่ครับได้ครับได้ ไปทำตามก็ได้นะครับ นี่ครับซื้อมาทำตามก็ได้ครับ ก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งครับ แต่ไม่ได้ช่วยให้เบาขึ้นนะ ขอบคุณครับ